สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากิน แกงกระดูกหมูซี่โครงหมูพี่น้องใส่วุ้นเส้นเหนียวนุ่มเลย มีตำถั่วพร้อมจ้ากับปิ้งไก่ไก่ย่าง วุ้นเส้นเหนียวเหนียวเหนียวนุ่มๆคิดอยากซดน้ำร้อนๆพี่น้องจ้ามื้อนี้ฝนตก อืม แซ่บมาก หอมน้ำปลาแดก ตำบักถั่วใส่กับอัน อิหยังก่อนบักกอก กระเจี๊ยบลวก อิหยังก่อนเขาเอิ้นหมาก บ้านเราเอิ้นหมากอิหยังบุ ซี่โครงหมู มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ข้าวมื้อนี้บ่ได้นึ่งเองดอกมื้อนี้ มาเด้อเฒ่ามาเด้อ
อืมแป๊บนึง
พี่ม่วนเพิ่นอั่นยากงานอยู่พี่น้อง
อืมก่อใส่อ้นนะ
ยากนำงานเลิกงานมาก็ยากนำลูกน้อง <laughs>
อืม เราไม่ต้องเติมแล้วของให้ให้น้องทำแทนเราไปยืนขายเลย เรา ให้น้องทำ เราไปยืนขายเลยอืม อืมนั่นแหละขายมันได้ดูที่ผู้ช่วยจะได้ไหม
แซ่บ
ไม่ต้องทำแล้ว น้องไม่มีประสิทธิภาพขายได้แล้วก็ จัดมันด้วยว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเขาอันนี้มาจะติดขัดอีกแล้ว อืมแค่นั้นแหละเองไปทำแทนเลย อืม
อ๋อแซ่บ น้ำใหม่จบ ระวังบล็อกเกอร์นะคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง
อยากงาน
พอพี่รอถือ กลับมากันทีแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม หิวข้าว อืม
แซ่บบ่ตำถั่ว
แซ่บๆกลืนมันมา
อืม <coughs> ร้านประจำพี่ม่นเพิ่นไปประชุมยามใดมากินพี่น้องแซ่บ ไก่ย่าง อยู่ที่ประชุมหรือว่าอยู่บางหว้า
ที่ประชุมนะ พระรามสองพี่น้อง ซื้อมา จากที่ประชุม อืม เป็นสดน้ำสดน้ำนะ
สิบกแล้วนะ
สาน้ำน้ำเนี่ย อืม มีแห้งท้องยาวๆพี่น้อง
มักหยังมักน้ำบ่
อืม อืม ส่องกับของกับบริษัทท้องมือพี่น้องสามมือนี่ <laughs> อืม
เมื่อยคักติ
ยาก
ทั้งยากทั้งเมื่อยกลับมาก็บ่มีแรงกินบ่แซ่บแล้ว เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะบางเทื่อมันก็
ตำใส่หยังครับบักกอกมา
อืม หอมเนาะ
อืมเอาบักกอก
ทำแบบบ้านๆเรา ถุงข้าวเราเบิดแล้วบ่ มีอีกถุงหนึ่งนะ
จังไม่กินเพื่อเดียว แพ้บอกกินบ่ทาเนาะ กินเส้นไปแล้วแซ่บ
อืม เอามึงซะ
ตักบ่ถึก หอมเดียว
หืม
เราจะซื้อตูดไก่มาให้อยู่
ลูกค้าก็แซ่บ อันนี้เขาปิ้งแบบปิ้งแห้งดี ซื้อไก่บางร้านมาแล้วแต่ฟ้าวๆเนาะข้างในบ่สุก
เครื่องก็หอมอยู่ แต่ สุกหอมดี
อืม อันนี้ก็ปิ้งแห้งดี น่าจะปิ้งใช้ไฟอ่อน
หลงซ่อน <laughs> เอาเสร็จเลยนะ
มันเคี่ยงกันเนาะ
มันเครื่องกัน
มุมกล้องมันบ่ได้ไกลพี่น้องจ้า มันก็เลยตั้งได้ส่ำนี้เวลานั่งมันก็เลยทรงแคบน่ะนะ
มัน ใส่กล่องโทรศัพท์พี่น้องมันเลยมุมบ่กว้าง
อืม พี่น้องอาจสิเบิ่งเคียงหูเคียงตาก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ คันยับออกไปไกลกว่านี้มันก็บ่เห็นอะนะ
บ่ติดกันเด้อ
อืม
หึ มักกระดูกติเนาะ <laughs> มักคือกันครับเบิด หัวน้ำปิ้งไก่เนื้อติดกระดูกพี่น้องแซ่บ
มีแต่เนื้ออะไรก็บ่แซ่บ
เนื้อมันแท้ๆกินมันมันแข็งไหม
อืม ต้องแห้งนิดนึง
อืม
เนี่ย
อันนี้คือเอิ้นผักหยัง
ผักอิหยังบ่ อยู่บ้านบ่ได้เอิ้นกระเจี๊ยบนะ อิหยังบ่
แกงเนี่ยใส่กับหยังใส่กับหน่อไม้บ่หรือใส่กับหยังแซ่บ
ลืมชื่อ อืม
เห็นขึ้นแล้วเห็นขึ้นแล้ว แนวแซ่บ
นัว
นัว
เขามักได้นัวเด้
นึกว่าแต่หยังนัวเนาะเห็นข่อยดูดูดนิ้ว <laughs> นิ้วนัวติ
อ๋อ อิ่มแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ม่วนเพิ่นนั่งกินต่อ จะได้กินนั่งกินแซ่บๆ สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมากินข้าวจ้ะเป็นเมนูกินข้าวมื้อนี้ แกงเส้น แกงร่อนใส่กระดูกหมูพี่น้องจ๋าตำบักถั่วแล้วก็มีย่างไก่เนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวผมจะเลยไปกินหลังคลิปพี่น้องบ่ทันเครื่องท้องอยู่
สำหรับ เพิ่นห่วงกันมาพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ <laughs>